เด็กๆ ไปทะเลกันค่ะ สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูหนูเล็กนะคะ วันนี้พบกันในหน่วยหนูทำได้ วันนี้คุณครูมีคำถามจะถามเด็กๆ คำถามที่หนึ่ง ตื่นเช้ามา เด็กๆทำอะไรบ้างเอ่ย ใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ พับผ้าห่ม เก็บหมอนบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นสิคะ ข้อสอง มีใครตื่นขึ้นมา พับผ้าแล้ว ลุกไปอาบน้ำ แปรงฟัน ด้วยตนเองบ้างคะ ยกมือขึ้นสิคะ เก่งจังเลย เมื่ออาบน้ำแปรงฟันแล้ว ใครแต่งตัวเองบ้างเอ่ย หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่แต่งให้คะ ทำเองหรือเปล่า เด็กๆต้องทำเองแล้วนะคะ แต่งตัวเอง เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้ว เด็กๆต้องรับประทานอาหารเช้า ยังมีเด็กคนไหนไหมเอ่ย ที่ให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนข้าวอยู่บ้างเอ่ย มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เด็กๆของคุณครูทานข้าวเองแล้วใช่ไหมคะ หยิบช้อน มือขวา มือซ้ายนะคะ จับช้อนจับส้อม ตักข้าวใส่ปากด้วยตัวเอง เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เด็กๆ คะ เราไปพักฟังเพลงบริหารร่างกายกันค่ะ
วันนี้จะออกไปเที่ยว ออกไปเที่ยว ลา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  แต่งตัวดีกว่า ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุมแถวยาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิม ถุงเท้าก็เก็บให้เรียบร้อย ไม่ต้องมีใครมาช่วยแต่งตัว เก่งอย่างเราทำเองได้ แต่งตัวได้เองภูมิใจจริงๆ เราจะออกไปเที่ยว ใส่เสื้อตัวใหม่ ติดกระดุมแถวยาว สวมถุงเท้าสีสวยสดใส กลับมาแล้วก็ถอดเก็บตรงที่เดิม ถุงเท้าก็เก็บให้เรียบร้อย เป็นระเบียบเรียบร้อยดีจัง
วันนี้คุณครูมีการบ้านฝากเด็กๆหน่อยนะคะ ให้เด็กๆไปชวนคุณพ่อหรือคุณแม่ ช่วยถ่ายคลิปวิดีโอว่าเด็กๆของคุณครู แต่งตัวใส่เสื้อเอง ติดกระดุมเอง นุ่งกางเกงเอง ใส่ถุงเท้าเองได้ ใส่รองเท้าเองได้ รบกวนคุณพ่อ คุณแม่ ถ่ายคลิปวิดีโอมาอวดคุณครูหน่อยนะคะ
สำหรับวันนี้ พักผ่อนกันนะคะ
เราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย